เมื่อก่อนก็เอาไว้ฉีดรักแร้ปกติแหล้วครับทุกคน แต่ว่าหลังจากที่บอสไปทำเลเซอร์รักแร้มาเนี่ย ซึ่งกลิ่นเขาดีมากๆ ไปที่ไหนก็เห็นแต่แบรนด์นี้ทำความสะอาดกลิ่นได้หมดจดอะหนึ่งเลยคือแน่นอนว่าเราไม่กล้าบอกเขาตรงๆ ถูกไหมลองไปดูนะครับว่าคุณมีแล้วหรือยัง ทุกวันนี้ผู้ชายหันมาดูแลตัวเองกันมากขึ้นจริงๆนะครับบอสเองเป็นหนึ่งคนที่เราค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากๆนะครับแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของรูปร่างหน้าตาผิวพรรณใดๆแล้วเนี่ยกลิ่นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่บอสมองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ คลิปนี้เลยจะเอา 5 ผลิตภัณฑ์กลิ่นหอมที่บอสคิดว่าผู้ชายขาดไม่ได้ มีติดบ้านไว้จะดีมาก ชิ้นแรกนะครับ คือสเปรย์ดับกลิ่นกายหรือว่าโรลออนนะครับบอสชอบใช้ของ Nivea Men มาก ๆ นะครับ กลิ่น Deep อันนี้จริง ๆ ไม่น่าจะต้องมาบอกนะครับ เพราะคิดว่าผู้ชายทุกคนน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้ว แต่สำหรับบอสเองเนี่ยอันนี้นะครับบอสไม่ได้เอามาฉีดรักแร้เมื่อก่อนก็เอาไว้ฉีดรักแร้ปกติแหล้วครับทุกคนแต่ว่าหลังจากที่บอสไปทำเลเซอร์รักแร้มาเนี่ยพอมันไม่มีขนแล้วอะมันกลายเป็นว่าอยู่ๆรักแร้บอสก็ดำขึ้นมาเว้ยก็เลยไป search หาข้อมูลปรากฏว่า ปัจจัยหนึ่งที่มันทำให้รักแร้ดำก็คือแอลกอฮอล์ที่อยู่ในพวกโรลออนแบบนี้นะครับบอสก็เลยไม่ได้ใช้ฉีดรักแร้แล้วปัจจุบัน แต่ว่าที่มาพูดเนี่ยเพราะว่าบอสเอาไว้ฉีดช่วงล่างของเรานะครับก็คือหว่างขาแล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในทุกๆวันนะครับของผู้ชายเนาะคุณสมบัติเขามันจะช่วยลดกลิ่นอับตรงนั้นครับทุกคนมัน work มากจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าใครกลัวว่าจะแพ้นะครับบอสแนะนำว่าให้ฉีดไกลๆเนาะฉีดแบบทั่วบริเวณนะครับตรงบริเวณนั้นเลยนะครับไม่อยากจะลง detail มากก็คือฉีดไปนะครับแล้วระหว่างวันเนี่ยเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยอย่างที่บอสเคยทำคลิปไปเมื่อนานมาแล้วว่าบอสเป็นคนที่ฉี่เสร็จบอสจะใช้กระดาษทิชชู่ซับตรงนั้นนะครับไม่รู้ผู้ชายคนอื่นทำกันไหมแต่ว่าแค่สะบัดมันไม่พอจริงๆอ่ะบอสจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับดังนั้นพอเรามีตัวนี้ช่วยนะครับแล้วก็ระหว่างวันเราก็ดูแลไม่ให้ตรงนั้นอับชื้นอ่ะพอตอนเย็นกลับบ้านมากลิ่นตรงนั้นมันก็ไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ทำแบบนี้ ทีนี้เมื่อไม่ได้ใช้โรลออนในการฉีดรักแร้นะครับสิ่งที่ดูแลรักแร้ของเราปัจจุบันก็คือตัวนี้เลยครับ Deodorant นะครับจาก Old Spice แบรนด์นี้ชอบมากๆ ตัวนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสว่าจะทำรีวิวครบทุกกลิ่นให้นะครับว่าเคยใช้เวอร์ชันที่เป็นเนื้อสีขาวอะครับทุกคนแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีเหงื่อเยอะนะครับซึ่งมันน่าจะมีแอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะแต่ว่าหลังจากที่บอสไปทำเลเซอร์มาแล้วครับทุกคนเหงื่อบอสลดลงเยอะมากนะครับบอสก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นเวอร์ชันเนื้อสีฟ้าแบบนี้ ซึ่งกลิ่นเขาดีมากๆครับอันนี้ชื่อกลิ่นว่า Night Panther กลิ่นจะมีความเป็น Wooden Floral นะครับ tint ของความ Spice นิดๆแล้ว fruity หน่อยๆ หอมมากกลิ่นเท่มากๆนะครับแต่ว่าเนื้อเจลสีฟ้าแบบนี้เนี่ยพอทาไปแล้วเนี่ยกลิ่นมันอาจจะไม่ได้ outstanding ออกมาขนาดนั้น แต่เรื่องการคุมกลิ่นเนี่ย work มาก แล้วก็ถ้าใครเขาเข้ามาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยได้กลิ่นแน่นอน ผลิตภัณฑ์ความหอมชิ้นที่ 3 นะครับแน่นอนครับสิ่งนี้เลยบอนหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องชายของเรานั่นเอง จริงๆ อันนี้จะใช้แบรนด์ไหนก็ได้นะครับแต่ว่าบอนเขาน่าจะเป็นเจ้าตลาดในเมืองไทยอยู่ตอนนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าไปที่ไหนก็เห็นแต่แบรนด์นี้นะครับแล้วก็กลิ่นดีจริงๆ เมื่อก่อนนะบอสจะชอบตัวสีเหลืองเนาะหรือสีทองวะ แต่ว่าตอนนี้บอสชอบสีแดงแล้วนะครับ เพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าสีแดงอะด้วยความที่เขาเขียนว่ามันจะมีความอุ่นความร้อนขึ้นมาเวลาใช้ใช่ปะเราก็เลย bias ไม่ใช้ แต่ว่าพอลองแล้วจริงๆอะบอสค่อนข้างชอบเนื้อเขามากกว่านะครับ แล้วความ warm ที่มันเกิดขึ้นอะบอสไม่รู้สึกอะไรเลยอะก็คือใช้แบบปกติเลย แล้วก็กลิ่นค่อนข้างจะดีเลยนะครับ กลิ่นเขาก็จะมีความเป็น wooden นะครับ ให้ความมั่นใจในแบบฉบับของความ masculine มาดเท่นะครับ กลิ่นดีเลยเนาะ แล้วก็เนื้อสัมผัสดีอย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้ก็แนะนำเพราะว่ามันจำเป็นจริงๆนะทุกคนสบู่มันไม่พอจริงๆ แล้วก็ทำความสะอาดกลิ่นได้ หมดจดอะชิ้นที่4นะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับกลิ่นร่างกายเราดีแล้วแน่นอนครับกลิ่นปากสำคัญมากๆ breath spray นะครับหรือว่าสเปรย์ดับกลิ่นปาก อันนี้ให้เป็น choice แล้วกันนะครับจะเป็นสเปรย์ดับกลิ่นปากแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นลูกอมที่คุณชอบก็ได้นะครับเพราะว่าบอสเป็นคน concern เรื่องกลิ่นปากมากๆเพราะเวลาเราเจอคนที่กลิ่นปากไม่ดีอะหนึ่งเลยคือแน่นอนว่าเราไม่กล้าบอกเขาตรงๆ ถูกไหมแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาหมดเสน่ห์ไปเลยอ่ะคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามนะครับดังนั้นกลิ่นปากสำคัญมากๆนะครับถ้าเราจะต้องไปเจอใครหรือว่ามีกิจกรรมที่จะต้องไปทำอะไรที่มันจะได้กลิ่นปากกันอ่ะเราก็จะรีบใช้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปรย์แบบนี้หรือว่าลูกอมนะครับว่าจะพกติดกระเป๋าทำงานตลอดเวลา ชิ้นสุดท้ายนะครับคงไม่ต้องบอกว่าคืออะไร น้ำหอมกลิ่นกันตาย ของบอสจะเป็น Mr. Burberry Eau de Parfum นะครับที่บอกว่ากลิ่นกันตายก็คือ เวลาที่คุณคิดอะไรไม่ออก หรือว่าวันรีบๆที่ไม่อยากจะมานั่งเลือกน้ำหอมนะครับหรืออีเวนต์จะเป็นวันที่ช็อตไม่อยากจะมีน้ำหอมหลายๆขวดนะครับให้หากลิ่นสักกลิ่นหนึ่งที่มันเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเข้าได้กับทุกลุคของเราเราใช้แล้วเรามั่นใจนะครับของบอสเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยอย่างที่บอกไปนะก็คือ Mr. Burberry Eau de Parfum นะครับกลิ่นนี้จะเป็นโทน wooden เช่นกันนะครับเพราะเป็นโทนที่บอสชอบเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีความ spice มากกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเป็น wooden แบบ pure ๆหรือว่า wooden จ๋าเนี่ยบอสรู้สึกว่ามันจะมีความสุขุมไปหน่อยแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างกลางสำหรับบอสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคแบบนี้หรือว่าลุคเนี้ยบๆเนี่ยบอสก็ใช้กลิ่นนี้อยู่หมดเลยนะครับเราก็เลยเลือกกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นกันตายของเรานะครับอันนี้เป็นขวดที่ 3 แล้วเป็นน้ำหอมขวดเดียวที่ซื้อบ่อยมากที่สุดนะครับสำหรับ Mr. Burberry และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 ไอเทมนะครับที่แนะนำจริงๆให้ผู้ชายมีติดเอาไว้นะครับหรือว่าใครมีไอเทมอื่นๆที่อยากจะมาแนะนำหรือป้ายยากันก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับบอสคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับ basic พื้นฐานเนาะที่อยากจะดูแลตัวเองในเรื่องของกลิ่นนะครับก็ลองไปดูนะครับว่าคุณมีแล้วหรือยังถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปประมาณนี้อีกนะครับก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับชื่อเหมือนกันเลย Visutanant VISUTANANT นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ bye ทุกคนบอสมี trick อยากจะแถมนะครับสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะนะครับวิธีการใช้สบู่ประเภทนี้นะครับที่เราจะมาทำความสะอาดน้องชายสุดที่รักของเรานะครับเทคนิคบอสคือทำให้เขาแข็งตัวแบบสุดๆก่อนนะครับแล้วมันจะทำความสะอาดง่ายมาก บริเวณที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆครับคือตรงแง่งนะครับบริเวณหัวเห็ดของเรานั่นเองนะครับตรงแถวๆเส้นสองสลึงเนี่ยกลิ่นมันจะไปอับชื้นตรงนั้นเยอะนะครับทำความสะอาดดีนะ